สวัสดีค่ะ หากินหาอยู่ตามภาษาเมียฝรั่งขี้นกนะคะ อันนี้เราก็จะทำน้ำพริกนั่นเองค่ะปลาทูโอเค ก็คือว่าตามที่เห็นนะคะคั่วพริกคั่วกระเทียมคั่วเอ่อหอมค่ะ เป็นคุณนายจะอยากเป็นเศรษฐีก็ไม่ได้เป็นค่ะทุกคน ต้องเป็นนางเจียวขี้ข้าต่อไปค่ะ โอเค <laughs> บ้านเบิ้ลอะไรชวดหมดนะคะพกกะลี่ตัวหนึ่งขอบคุณมากค่ะ ทุกคน อันนี้เล่าเลยนะคะ แบบว่าไม่ปิดบังเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นขี้ข้าเป็นคนรับใช้เป็นทาสของผัวมันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ กันด้วยเวรกรรมแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเศรษฐินีปลาทูไปก่อน <laughs> เป็นขี้ข้ากินน้ำพริกปลาทูต่อไปค่ะ เป็นเมียฝรั่งขี้นกนะคะทำไงได้ ผัวจนผัวขี้กากค่ะ ขอบคุณมากค่ะกะหรี่มากมายชีวิตเลยเป็นแบบนี้กะหรี่สีผัว ขอบคุณมากค่ะทุกคน นี่ก็คือการเล่าเรื่องนะคะกะหรี่ของผัวทำให้เจ็บเจ็บใจทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวผัวเหลือแต่กระดอแล้วผัวก็จะกลับมาเองโอเคนะคะ ให้ผัวไปจนสุด เหลือแต่กระดอแล้วผัวจะกลับมาเองค่ะ ทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรโอเคนะคะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงกรีถึงตัวค่ะ โอเคกะหรี่ทำให้กูเจ็บใจ โอเคทำให้กูพลาดจากอะไรวันนี้กูขอสาปแช่งให้มันตายหาตายโหงขอให้กะหรี่แย่งผัวตายหาตายโหงขอให้มันเดือด ให้มันร้อนรนเหมือนพริกคั่วเกลือที่กูคั่วนี้ ขอให้พริก ขอสาปแช่งมัน เวลาคั่วพริกคั่วเกลือ ใส่เกลือลงไป ให้มันร้อนรนเหมือนพริกเหมือนเกลือให้มันแสบคัน ขอให้ชีวิตมันบัดซบขอให้มันตายหาตายโหงขอให้มันตายดับตายภาคกะหรี่คนแยกชอบแย่งผัว ขอให้มันตายดับตายภาคขอให้มันอย่าได้ผุดได้เกิดหากินได้ก็ไม่เจริญขอให้มันมีแสงหมดแสงมีล้านหมดล้านขอสาปแช่งมันเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชาติ ขอสาปแช่งโคตรแนวมันสาธุใจไม่แข็งอย่าดูค่ะ มีการแช่งกะหรี่ของผัวนะคะ ก็คืออีพวกชอบแย่งผัวนี่เองค่ะ โอเค ทุกคนนี่ค่ะในเมื่อคนมันแค้นแล้วมันมีความแค้นอยู่ในใจ มันก็ต้องมีอะไรแบบนี้แหละค่ะทุกคน โอเค ไม่โดนใครไม่ใครไม่เจอไม่รู้นะคะฉันหัวอกเมียหลวง หวังว่าทุกคนต้องเข้าใจแช่งให้กะหรี่แย่งผัวพังพินาศเหมือนทูน่าที่ถูกย่างถูก burn ขอให้มันโดนเผาโดนอะไร เหมือนทูน่าที่โดน burn ในวันนี้นะคะ ขอสาปแช่งมันค่ะผัวขอให้มันเจอน้ำร้อนลวก น้ำร้อนลวกนะน้ำร้อนลวกผักลวก เหมือนที่มันโดนเหมือนเหมือนที่มันเจอผัก เหมือนที่ผักเจอลวกแบบนี้ ขอให้มันเจอร้อนน้ำร้อนลวกทุรนทุรายขอสาปแช่งมัน อีคนชอบแย่งผัวคน มันแย่งผัวขอให้มัน โดนน้ำร้อนลวกให้มันร้อนลนเหมือนที่มันโดนเหมือนที่ผักโดนลวก ขอสาปแช่งมันให้มันตายหาตายโหง มันชอบแย่งผัวขอให้มันตายหาตายโหงขอหีหนีหีมันเน่ามันนอนขอสาปแช่งมัน การทำกับข้าวสาปแช่ง พวกแย่งผัวไปด้วย แล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมิติใหม่แห่งการทำกับข้าว